อาจารย์ครับ ผมไม่ชอบใจคนที่ทำงานนะครับ ควรที่จะทำอย่างไรครับ
ท่านไม่ชอบใจอ่ะเกิดจากเขาเขาเป็นเขาทำหรือแกแกเป็น
ก็เพราะว่าเขาทำนะครับ ผมเลยไม่ชอบใจ
ถ้าเขาทำด้วยคนอื่นทำไมถึงไม่ชอบใจเขาด้วยอ่ะ
เออ
คนอื่นยังชอบใจเขายังมีพ่อเขาเพื่อนเขาก็ยังมีเขายังมีกลุ่ม
อืม
แสดงเขาไม่ได้ทำแต่ธรรมชาติเขาเป็นของเขาอย่างนั้นแกแค่ไม่ชอบใจเขาเพราะผิดจากอัตลักษณ์ของแกแกก็เลยทุรนทุราย
ครับ ครับผม
แก้ที่แกครับ
และมันแก้ยังไงครับอาจารย์
ก็คือหัดเข้าใจนะครับว่าถึงเราออกจากที่นี่ด้วยความไม่ชอบใจคนนั้นไปเจอที่ใหม่เดี๋ยวก็เจอคนแบบนี้แหละเพราะคนแบบนี้มันมีทั้งโลกทุกสถานที่เพราะถ้าแก้ใจเราว่าเอ้ยคนแบบนี้มันมีอยู่แล้วเราทำงานได้ไหม
ได้
ทำงานได้ไม่ชอบใจเกิดจากเรา
อ๋อ ไม่ชอบใจเกิดจากเราใช่ไหมครับ
อะไรที่เราไม่ชอบใจคนอื่นต่อว่าคนอื่นเพ่งโทษคนอื่นคือกิเลสเราทั้งนั้นกิเลสเราทั้งนั้นกิเลสเราทั้งนั้น